พามาที่จังหวัดลพบุรีค่ะ จังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรีค่ะ จัดโครงการส่งเสริมการตลาดและการบริโภคอาหารปลอดภัย ที่ผ่านมาตรฐาน วันนี้นำเสนอสารคดีชุดลพบุรีอาหารปลอดภัย Q Restaurant สุรัตติกาล ชีพฟาร์มค่ะ
สมาชิกของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็น สมาชิกที่ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยแล้วก็ใส่ใจผู้บริโภคซึ่งจะเอาสินค้าของเราไปต่อยอดในการที่จะไปกินไปใช้อะไรนะคะคือสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องสรรหาเองค่ะ แม่เนี่ยสื่อสารกับสมาชิกนะคะก็คืออย่างน้อยต้องสร้างสิ่งให้เขาภาคภูมิใจในการที่เขาได้ปลูกพืชผักให้กับผู้บริโภค
ปลูกกะเพราค่ะโหระพา รู้สึกดีใจค่ะ ที่ปลูกผักปลอดสารให้คนกินค่ะ
การบริหารกลุ่มแม่ก็เดินไปให้กำลังใจเขานะแม่ก็พาไปอบรมนะทั้งนอกสถานที่ในสถานที่เกษตรและสหกรณ์เข้าไปที่ไหนแม่ก็อยากให้เขาไปพอเขาไปอบรมแล้วเขาได้มาต่อยอดทำให้กลุ่มของเราเข้มแข็งยิ่งขึ้นพอเราไปอบรมมาแล้วเราก็ได้สินค้าใหม่ๆวิธีการใหม่ๆเข้ามาใช้ในกลุ่มของเรา
มะนาวของเราที่นำมาเป็นมะนาวปลอดภัยนะคะ เหลือจากการขายเราก็เอามาแปรรูป
สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชผักบางคนก็เลี้ยงไก่บางคนก็เลี้ยงเป็ด
พอเราเลี้ยงไก่ไข่เสร็จแล้วเราก็ยังได้มีมูลของเขาที่จะมาปลูกถั่วแล้วก็มะเขือพวงของเราด้วยค่ะภูมิใจนะคะที่แบบทำอาหารปลอดสารให้เพื่อนๆข้างๆบ้านได้กินด้วยค่ะ
หลักการการใช้ปุ๋ยนะคะก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์เราทำจาก ใบไม้เราทำจากต้นกล้วยให้ไส้เดือนกินนะคะทำจากพืชผักต่างๆอาจจะเป็นต้นหญ้าหรืออะไรเงี้ยที่เราคิดว่ามันให้ไส้เดือนกินได้ไส้เดือนกินอะไรมันก็จะออกมาเป็นสารตัวนั้น ไส้เดือนของเราเนี่ยนะคะเป็นไส้เดือนแอฟริกันนะแอฟริกันเนี่ยเราจะให้กินต้นกล้วยนะคะกินพืชผักอินทรีย์แล้วก็กินเศษอาหารซึ่งมาจากเศษปลาเศษพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแคลเซียมเพิ่มเติมฉะนั้นสารอาหารเราจะสูงมากเป็นปุ๋ยแมนไส้เดือนที่มีคุณภาพดีทางเข้าไปวิจัยแล้วผ่าน 100% ค่ะ ผักในฟาร์มนี้ก็มีต้นสลัดก็มีพืชผักทั่วๆไปต้นอ่อนทานตะวันนะคะแล้วก็หญ้าแมวหญ้าแมวเนี่ยเป็นรายได้ของที่ฟาร์มเลยนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยปลูก7วันก็ได้กินแล้วนะคะเป็นอาหารปลอดภัยไร้สารพิษเลยล่ะหรือคนที่นอนไม่หลับความจำไม่ดีให้กินต้นอ่อนทานตะวันนะคะและนอกจากนี้นะคะของเราก็ทำ หญ้าแมวค่ะหญ้าแมวนี่ก็เป็นทั้งอาหารสัตว์ทั้งอาหารคนนะคะ สมาชิกก็จะมาส่งเราที่นี่มาส่งพืชผักที่นี่เราก็มีตลาดของเราเองอย่างเช่น ตลาดที่โรงพยาบาลที่ห้างสรรพสินค้าและตลาดกล้วยกล้วยตลาดนัดเราก็อยากเข้าเพราะอะไรรู้เปล่าการที่เราเข้าตลาดนัดสินค้าไร้สารเนี่ยมาเข้าตลาดนัดเหรอทุกคนยังแปลกใจว่าเฮ้ยสินค้ามาลงตลาดนัดได้ไงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดและก็รัฐบาลรณรงค์ที่จะดำเนินการเกี่ยวกับสินค้าปลอดภัยทุกชนิดเช่นผักพวกของอาหารการกินที่ปลอดภัยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะซึ่งทุกคนต้องใส่ใจคิดว่าเราใส่ใจกับผู้บริโภคค่ะเพราะผู้บริโภคเนี่ยต้องมีสุขภาพที่ดีถ้าทุกคนได้กินอาหารที่หนึ่งไร้สารพิษอย่างที่ทางรัฐบาลรณรงค์อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะเราก็มีการรวมกลุ่มกันนะคะดำเนินกิจกรรมในการที่จะผลิตอาหารปลอดภัยส่งต่อให้กับร้านอาหารด้วยแม่ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีเนาะต้องใส่ใจตัวเองถ้าท่านเห็นป้ายคิวแบบนี้ก็มั่นใจเลยว่า เป็นสินค้าที่ปลอดภัยแน่นอนก็แม่ก็อยากให้ร้านที่เป็นการผลิตเกี่ยวกับอาหารต่างๆเนี่ยมาใส่ใจเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นพืชนะคะสัตว์เลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไข่ ไก่ทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยนะคะหน่วยงานราชการเข้าไปออกตรวจแต่สิ่งที่สำคัญคนที่เลี้ยงต้องใส่ใจก่อนมันจะเป็นการดีสำหรับ สุขภาพของทุกท่านเลยล่ะค่ะ